สำหรับผู้ที่ต้องการทำธุรกิจนวดหน้านะคะ หรือต้องการหลักสูตรนวดยกกระชับปรับรูปหน้าไปให้บริการลูกค้าทำให้ลูกค้าหน้าเรียวขึ้น วันนี้ที่ธัญญาณีของเราเปิดสอนแล้วค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ในหลักสูตรวันแรกเลยที่ธัญสอนธัญก็จะเป็นการสอนอนาโตมี่ค่ะ โครงสร้างของใบหน้าเราอะไรคือสาเหตุที่ทำให้หน้าของเราแก่หน้าของเราเหี่ยว และวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยหน้าแก่หน้าบวมหน้าห้อยหน้าคล้อยหน้ายานเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ แล้วสองเลยค่ะ เราจะเรียนรู้วิธีการนวดหน้ายกกระชับนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีการนวดยกกระชับเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่การเช็ดเครื่องสำอางทำความสะอาดผิวหน้า การสครับผลัดเซลล์ผิว การนวดฟื้นฟูดูแลผิวหน้า การกดจุดบนใบหน้า แล้วก็การปรับรูปหน้า แก้ปัญหาริ้วรอย แล้วก็แก้ปัญหาหน้าบวมบานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ข้อที่สามเลยค่ะ เราจะมีการฝึกจริงทำจริงปฏิบัติจริงทุกขั้นตอนนะคะ และคุณครูที่นี่ไม่ต้องห่วงค่ะ ใจดีแล้วก็ใจเย็นกันทุกคนสอนแบบประกบตัวจับมือกันทำนะคะท่านไม่ได้สอนคนเดียวท่านมีทีมงานช่วยเพราะว่าลูกศิษย์ของท่านเยอะนะคะท่านก็ต้องมีคุณครูผู้ช่วยช่วยกันสอนนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามตอบกันได้ทันทีเลยค่ะ และสี่เลยนะคะ หลังจากนวดยกกระชับปรับรูปหน้าเสร็จแล้ว เราจะสอนเทคนิคค่ะ การนวดออฟฟิศซินโดรมเพื่อให้ลูกค้ารักและประทับใจเรานะคะ และข้อที่ห้าสุดท้ายและท้ายสุดค่ะ ต่อให้คุณนวดหน้าเป็นต่อให้คุณนวดหน้าเก่งต่อให้คุณใช้ผลิตภัณฑ์ดีบริการดี แต่ถ้าคุณหาลูกค้าไม่เป็นทำการตลาดไม่ได้ ไม่รู้จะเริ่มต้นหาลูกค้ายังไง ไม่รู้จะทำราคาแบบไหนอย่างไร จะทำโปรโมชั่นยังไงดีสร้างรายรับได้อย่างไรดีนะคะทันสอนเทคนิคการตลาดให้กับคุณด้วยค่ะ คุณจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้บอกเลยว่า ถ้าคุณอยากจับเงินแสนอยากจับเงินล้าน อยากมีเงินเก็บในบัญชีของคุณในธุรกิจนวดหน้านี้ คุณจะต้องรู้ทั้งเคล็ดลับวิธีการนวดหน้า และรู้วิธีการทำการตลาดนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะยังไม่จบได้เคล็ดลับดีๆ แบบนี้ไปแล้วนะคะ มีแถมฟรีเลยค่ะเซ็ตอุปกรณ์นะคะ ให้กับคุณเรียนจบหิ้วกระเป๋าไปรับลูกค้าสร้างรายรับได้เลยทันทีค่ะ บอกเลยนะคะว่าเซ็ตกระเป๋าเซ็ตนี้มีจำนวนจำกัดค่ะไม่ได้ให้ทุกคนนะคะ ย้ำเลยว่ามีจำนวนจำกัด แต่บางท่านบอกครูคะหนูมีร้านอยู่แล้วค่ะ หนูมีเซ็ตครีมอยู่แล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ได้รับส่วนลดค่าเรียนไปเลยทันทีนะคะ วันนี้ท่านไหนสนใจเรียนอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนวดหน้ามาเรียนกับทันได้เลยนะคะ สอนจากประสบการณ์ตรงที่ทำแล้วประสบความสำเร็จจริง ทันอยู่ในวงการนวดหน้ามาทั้งหมด เจ็ด ปีเต็มแล้วนะคะ แล้วก็สอนลูกศิษย์เนี่ยให้ประสบความสำเร็จมาทั่วโลกและใครอยากประสบความสำเร็จ อยากติดลิฟต์ speed ความสำเร็จอย่างรวดเร็วมาเจอกันค่ะ ที่ครูธัญนะคะมาสเตอร์ธัญญาธัญญานีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ